ถึงแม้ว่าผลกระทบจากเอลนีโญ่เนี่ยจะร้ายแรงขนาดไหนนะครับ แต่ก็ยังมีเกษตรกรท่านหนึ่งที่สามารถทำให้ต้นกล้วยหอมของแกเนี่ยมีผลผลิตที่มีคุณภาพสวยงามตรงตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับ เรามารู้จักกันครับว่าเกษตรกรท่านนี้คือใคร และเขามีเคล็ดลับยังไง เขาถึงมีกล้วยที่มีคุณภาพขนาดนี้ และนี่คือพี่ถอนครับ เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมมายาวนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยครับตอนที่ยังไม่มีปรากฏการณ์เอลนีโญ่พี่ถอนเคยส่งกล้วยหอมเข้าประกวดนะครับแล้วก็ได้รางวัลมากมายหลายเวทีเลยทีเดียว เหตุผลก็เป็นเพราะว่าคุณภาพของกล้วยที่พี่ถอนทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักที่ต่อหวีเนี่ยน้ำหนักถึงหกกิโลเลยครับขนาดของผลกล้วยเนี่ยเกือบเท่ากระป๋องกาแฟเลยครับ เส้นรอบวงของต้นก็ใหญ่มากกว่า สามสิบเซนติเมตร ส่วนระยะเวลาในการปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ แปดถึงเก้า เดือนเท่านั้น ซึ่งปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเขาใช้เวลากันประมาณ สิบ เดือนขึ้นไปครับ และเมื่อมีปรากฏการณ์เอลนีโญ่ครับผลกระทบที่เกิดจากเอลนีโญ่นะครับไม่ได้มีแค่อากาศร้อนครับยังมีเรื่องของลมพายุด้วยนะครับจึงทำให้ต้นเนี่ยโยกไปโยกมาทำให้รากของต้นเนี่ยขาดครับผลผลิตที่ได้ก็มีขนาดที่เล็กลงบ้างไม่เท่ากับเมื่อก่อน นี่เล็กลงแล้วเหรอ ดูดิ ผมว่าไม่เล็กนะครับไม่เชื่อถามน้องวัวที่พี่ถอนเอากล้วยมาให้กินได้ใช่ไหม ใช่ครับ <laughs> ส่วนเรื่องปริมาณและรสชาติก็ยังมีคุณภาพเหมือนเดิมครับ มาถึงเคล็ดลับสามข้อครับที่ทำให้พี่ถอนมีผลผลิตที่มีคุณภาพแบบนี้ข้อหนึ่งมีการวางแผนการผลิตที่ดีครับข้อนี้ต้องใช้ประสบการณ์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะต้องทำให้ผลผลิตมีจำหน่ายในช่วงเวลาที่ตลาดต้องการครับเช่นเทศกาลตรุษจีนสารทจีนซึ่งบางครั้งแค่เราล่าช้าไปแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยลดลงไปครึ่งเลย ข้อสองการคัดเลือกสายพันธุ์ พี่ถอนเนี่ยใช้ต้นพันธุ์ที่ขยายพันธุ์มาจากการเพาะเนื้อเยื่อครับซึ่งลูกสาวแกเนี่ยเป็นผู้ผลิตเองเลยนะครับคิดดูว่าประสบการณ์การปลูกมากกว่าสามสิบปีของแกเนี่ยแน่นอนครับพี่ถอนต้องรู้ว่าต้นไหนแข็งแรงให้ผลผลิตดีแถมยังใช้การขยายพันธุ์จากการเพาะเนื้อเยื่ออีกรับรองได้เลยว่าต้องตรงตามสายพันธุ์แน่นอนครับ ข้อสามครับการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพข้อนี้สำคัญมากครับพี่ถอนเนี่ยเลือกใช้ปัจจัยการผลิตที่มีส่วนผสมของหินแร่ภูเขาไฟครับทำให้กล้วยหอมของพี่ถอนนะครับได้รับธาตุอาหารที่มากกว่าปัจจัยการผลิตทั่วๆไปครับกล้วยหอมของพี่ถอนถึงได้มีรสชาติที่ดีครับมีมวลของเนื้อที่น่ารับประทานลำต้นก็โตใบก็เขียวกว่าต้นกล้วยหอมทั่วไปครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเอลนีโญ่ไม่ได้มีแต่ข้อเสียครับช่วงเวลาที่มีเอลนีโญ่นับเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพได้ยากกว่าช่วงเวลาปกติครับ และถ้าเกษตรกรท่านใดเนี่ยสามารถทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยมีคุณภาพตามที่ลูกค้าต้องการก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองของราคาสินค้าเลยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นลองนำเคล็ดลับที่ได้จากพี่ถอนเนี่ยไปประยุกต์ใช้ดูนะครับจะได้มีผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพเช่นเดียวกับพี่ถอนครับสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับคราวหน้าจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆจากเกษตรกรเก่งๆแบบนี้อีกนะครับ